ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ ทางซ้ายมือของผมคือจักรยานยนต์ยี่ห้อดูคาติ รุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าพร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะ ส่วนทางขวามือของผมนี่ก็คือจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันเป๊ะเลยอีกหนึ่งคันครับ ส่วนผู้ที่ยืนทำหน้าเครียดอยู่ตรงกลางนี่ก็คือคุณแชรีครับ วันนี้คุณแชรีจะมาขอท้าพิสูจน์ด้วยการดึงเชือกต้านแรงเครื่องยนต์ของจักรยานยนต์ทั้งสองคันนี้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ ส่วนคนที่ยืนใส่สูทอยู่ตรงนั้นก็คือคุณโจ ผู้จัดการของชารีครับ ซึ่งจะคอยสังเกตการและส่งสัญญาณบอกให้รถหยุดเร่งเครื่องทันที หากชารีไม่ไหวแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ ผมขอหลบไปก่อนละ ไม่น่าเชื่อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแชรีด้วยครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณจริงๆครับ แล้วคำถามของผม <laughs> คืออะไรอย่างนั้นเหรอครับ ผมอยากรู้ว่าคุณแชรีแข็งแรงแค่ไหนครับ คุณเอริชมันครับ ตอบได้ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันจะถามให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะฉันก็อยากทราบเหมือนกันค่ะว่าคุณแชรีสามารถยกน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ มีให้เลือกสามตัวนะคะ ข้อหนึ่ง ผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้งสามคนบวกกับฟอร์จูน่า ข้อสอง แขกรับเชิญหกคนบวกพิธีกรด้วยค่ะ ส่วนข้อสามผู้ช่วยของคุณโบนิ่งทั้งสิบคนเลยค่ะ ผู้ช่วยของคุณโบนิ่งหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นข้อไหน เอาละค่ะทีมชายตอบได้ก่อนเลยนะคะ ดูสิคะ ทุกคนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
โอเคครับ เออเรายังไม่ทราบเลยนะครับ
เมื่อกี้เขาใช้เวลาไป ยี่สิบ วินาทีใช่ไหมครับ ถ้าแค่ ยี่สิบ วินาทีก็ขอตอบ ข้อหนึ่งดีไหมล่ะฮะ
ตกลงได้เลยโอเค
เอานะ ข้อหนึ่งนะอ่ะ
โอเค
ได้ค่ะข้อหนึ่งเลยนะคะได้เลย
ครับ
แต่ทำท่าทางเหมือนจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
เปล่าครับไม่เปลี่ยนใจครับ
อ่า
ไม่เปลี่ยนครับห้ามเลือกตามนะ
ฉันคิดว่าไม่น่าจะเป็นข้อหนึ่งค่ะ
เออไม่น่าใช่
แต่ว่าข้อหนึ่งนะ
เออใช่ข้อสอง
จะใช้เสียงข้างมากหรือว่าจะลองคิดดูใหม่ก็แล้วแต่พวกคุณนะคะ
หรือเป็นข้อสอง
สาวๆ
ฉันเลือกด้วยโอเค
ค่ะ โอเค ทีมหญิงคิดว่าเป็นข้อสองคุณโทนี่ต้องให้คุณแชรีพิสูจน์แล้วล่ะค่ะ
ผมไม่ต้องการใครทั้งนั้นในตอนนี้ครับคุณเอริชมันเพราะแค่ผู้ช่วยของผมสิบคนเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สามครับ ครับ ค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวของผู้ช่วยแต่ละคนอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลกรัมสิบคนก็เท่ากับเจ็ดร้อยกิโลกรัมก็ประมาณเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าๆเครื่องหนึ่งนะครับน่าจะหนักประมาณนั้นได้นะครับต่อไปนี้ทีมงานของผมจะแบ่งครึ่งกันไปยืนบนฐานนี้ส่วนคุณชารีก็เตรียมพร้อมแล้วซึ่งเราจะจับเวลายี่สิบวินาทีเท่ากับเมื่อกี้ เอาละครับด้านบนพร้อมไหม เอาละครับ ให้คุณชารีเตรียมตัวนิดนึงพร้อมด้านล่างโอเคถ้าอย่างนั้นก็ เริ่มได้เลยครับ แข็งแรงมากจริงๆครับ สุดยอดมาก แข็งแรงจริงๆครับไปแล้ว อีกสิบสามวินาที หนึ่ง เอาละ พอแล้วครับปล่อยได้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชารีด้วยครับสุดยอดจริงๆคุณเป็นสุดยอดมนุษย์จอมพลังจริงๆครับ สุดยอดมาก ครับและเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นระหว่างการประลองกำลังกับจักรยานยนต์ความลับนั้นอยู่ที่เชือกนั่นเองครับตราบใดที่คุณชารีไม่ปล่อยเชือกพละกำลังทั้งหมดก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับแต่ว่าแรงทั้งหมดต้องเป็นแรงที่กล้ามเนื้อของเขานั้นรับไหวด้วยครับในกรณีนี้คุณชารีฝึกมากับจักรยานยนต์ที่มีน้ำหนักคันละสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมก็เท่ากับเจ็ดร้อยกิโลกรัมพอดีครับ